ง่ายจิตอ่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้
อะไร
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้
ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Free Fire นะ อันนี้ผมก็ได้ทำการสร้างห้องเป็นโหมดของยอดมนุษย์นะ
อี ไอเวน ไอเวนอย่าทำกู
เขาจะไว้ชีวิตนิวเขาไปละ
จะมีความเร็วที่สูงกับ
ไว้ชีวิตนิวดีกว่า
การกระโดดที่สูงมากนะ แล้วก็กระสุนนี่แบบไม่จำกัดนะ
เมื่อกี้เขาจะวิ่งไปปาระเบิดใส่เองก็ได้
แล้วก็คือใน map นี้ก็คือมันจะ
เขาไว้ชีวิตนิวก็ได้
ใน map นี้จะ drop แค่อาวุธระยะประชิด นะ ซึ่งเราก็ต้องหาปืนด้วยวิธีต่างๆนะ เพื่อมาฆ่ากัน ใช่แล้ว
ผมรู้ว่ามีคนจะเล็งผม
เดี๋ยว
นิวคนละนิว
ซึ่งผมก็จะมาตามล่าคนพวกนั้น
ผมมีจิตภาพก็เลยต้องวิ่ง
กีด เอ็งอยู่ไหนเหรอ
มันน่าขนลุกก็แปลกๆอ่ะ
อาจารย์
บอกหน่อย
จะรู้ไปทำไมอ่ะ
บอกมาเถอะนะ
อยู่เขตหอนาฬิกาน่ะ
มันแบบคุณแล้วนะตรงที่อยู่
ฉันไม่ตุ๋ยแกหรอก
ศูนย์รวมคนเดือด
เอ้ย มีคนตายหนึ่งคนแล้วนี่ และ
อุ้ยขาดเลย
ได้เวลา go to สู่หอนาฬิกา ไปที่หอน
อยู่ที่ใคร
อุ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้มันก็เพิ่มความเร็ว แล้วก็เร็วขนาดนี้ กลายเป็นโคตรเร็ว
อุ้ย
โอ้กลายเป็นยอดมนุษย์แล้ว
ครับผมเหลี่ยมเตอร์
ฉันคือยอดมนุษย์ นี่นะ ก็คือมันจะมีแต่กล่องยากับ
ผมจะเหลี่ยมกินคนเดียวครับตอนนี้
อาวุธระยะประชิด เฮ้ย ไอวอ ใครมาตั้งไอวอ เอ้ยเดี๋ยว ไอวอกับระเบิดก็ไม่จำกัดนี่ โอ้โห
เจอคน
ว้าว
ชา
เฮ้พวกแก
อินใช่นะ
นี่
เฮ้ยคนหาย มีคนอยู่ตรง
ยังอยู่ที่เดิมกันไหมเอ่ย
มีคนอยู่ปล่องไฟด้วย
ผมไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วครับผมซ่อนแอบอยู่
โอ้ อะไรเนี่ย
เขาเจอคน
ตอนนี้เหลืออยู่แค่8คน
เขาเจอสองตัวเลย
แบบวิ่งไวมากโอ้ยถ้าเอาเคลลี่มาด้วยนะ
เฮ้ยเขาเจอคนอีกแล้วสามคนเลย
น่าจะแบบเป็น God Speed เฮ้ย แหมเหมือนมีคน skill cooldown อะ
เฮ้ยโดนหัว
อยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย
โอ้ยจะตาย
ผมไม่รู้นะครับว่าผมอยู่ตรงไหนตอนนี้
อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้ผมมีเลือดอยู่ 530 บาท530
เฮ้ย อ๋อ อันนี้คือเบรก ใช้กระดาษนะเป็นเบรกได้
เอ้าทำไมผมซื้อของผมหมดวะ
เฮ้ย อ้าว ไม่มีใครเลยอะ
เจอคนฆ่ากันด้วย
เออ แล้ว เฮ้ย เจอของดี
เดี๋ยว
ไปซื้อกุญแจคลังแสงดีกว่า
ว่างี้นะ
ไม่
เฮ้ย ใช้เดา
สกาไม่โหดเลยต้องเปลี่ยนปืน
โอ้ โหยเพิ่มความเร็วขั้นสูงสุด เพิ่มความเร็วตั้ง 10% เร็วขนาดนี้
เคน
แล้วใครจะไหว
ถ้าเองกิน ปลุกยาวิ่งความเร็วอ่ะเองคือเดอะแฟลชเลยนะ
เฮ้ย โฮเมอร์ โห เฮ้ยเฮ้ย ใครใครใคร
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
เฮ้ย ไอ้นี่
ไม่ตายเหรอ
อ้าวเจอตัวแล้วไม่ไอ้นิวมันมายิงเขาตอนซื้อของ
ตายเลย
ไอ้เหลี่ยมมันนี่เลย
ตอนนี้เขาต้องหาสิ่งที่เรียกว่ากับระเบิด
แกจะหนีไปไหน
หนีครับผมหนีแล้วครับผมหนีแล้ว
แต่เขาไม่เจอกล่องดีๆเลยอะเจอแต่กล่อง
อยู่ไหน
ไม่บอก ผมโดนเหลี่ยม
ไปไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
นิวมันหนีนอกหมอกไปแล้ว
เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวนะมันมีเลือด500นี่หว่า อ้าว
I love you
กว่าจะฆ่ากันได้นี่ก็ลำบากเอาเรื่องนะ
อยากมีคนตามผมมาใช่ไหม
เงยจะไว้ไหนล่ะ นิว จะรีบไปไหน อยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้วเด้อ อ้ายไป
You are my special
แล้วเด้อไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อไม่มีใครเห็นผมหรอก
ชามีชามี ฮาฮิฮาโฮฮาฮิฮา
พี่ แกรอดไปได้นะครั้งเนี้ย แต่ครั้งต่อไปแกไม่รอดแน่
ไอ้อยู่ไหนเทน
<laughs>
มันเปิดขนลูกตา
ไอ้อยู่ไหนเทน
นะ
อยู่ไหน
ไม่บอกให้โง่หรอก
มันเหลือสามมันเหลือห้าคนแล้ว
อุ้ยฟามาส
เวล4แล้วก็เวลนี้ อ่ะ <laughs> ได้เวลาสนุกแล้วสิ
เย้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 
เข้าวงดีกว่า
หายหมดแล้วเข้าวง
เขาเจอสิ่งมีชีวิต
แกอยู่ไหนนิว
หนี หนี มันจะเข้าวงหนี
อยู่ไหนเนี่ย
หนีเร็วหนี
เฮ้ยมาดูอะไรเนี่ยไอ้โรคจิต
อ๋อ ฉันเห็นแก
ไอ้โรคทางจิตวิทยา
จะหนีพวกนี้ได้ยังไงครับ เมื่อเขา
เฮ้ย
จะไล่ตุยตุย
เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเจอ M79 ก็เท่ากับว่านั้นดิ
ใช่เหรอ
อ้าวมีคนยิงผม no no way no no way no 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 way no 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 no
เทน
ฮะ
no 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 no
โอ้ย เออ
ไอ้ดู
มีคนยิงผม
โอ้ย โป กิดโป
เขาสามารถอยู่นอกบอกได้สมัยเลย
บ๊ายบาย
กิดโคตรโปอ่ะ
ลาลงเนี้ย
โอ้ โอ้
ไปดีกว่า
มีคนมาแย่งเหยื่อของฉันได้ไงเนี่ย
ไม่รู้นะเว้ยจะตาย
เขา
นี่
บอกได้ตายหมดเลยนะ
มันอยู่ตรงนั้นเลยเห็น
อ้าวอยู่แถวนี้ด้วยเหรอ
ถึงตายเมื่อกี้เลย
ตายแถวไหน มีโดนนี่ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่อยากดูไม่อยากดูไม่อยากเจอ โอ้ ใครมันทำอะไรนอกหมอกนี่ เฮ้ยเจอคนเจอคน
อยู่ไหนเทน
เฮ้ยเฮ้ยโยโย่
เดี๋ยว ไหนเห็นไหมน่ะ
เห็นแล้วว้า
อย่า
อย่านะโอ้ เดี๋ยวแป๊ดเดี๋ยวแป๊ด เฮ้ย
อยู่ไหน
ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่
แป้งแป้งโน่โน่
เทนตายที่ไหนเดี๋ยวเขาล้างแค้นให้
ตายที่พีค
จริงด้วยอ่ะ
พีคมาก
เจ็บ
เราจะดูไอ้พวกนี้เล่นละ
เมื่อกี้เจออะไร กิจมาช่วยกันก่อน
เจออะไรแปลกๆ
โหแล้วทำไมปืนมันยิงแรงจังอะเลือดตั้ง500โอ้เขา
เอาเลย
เฮ้ยขึ้นหัวด้วยโอ้โหโบะหัว
ดีใช่ไหม
โอ้
คนเรามันยังเล่นกันอยู่เลย
โอ้โคตรเดือด
บุกเลยบุกเลยบุกเลย
นั่น
เดือดมากโอ้ยขนาดนี้ปาระเบิดพิษไปแล้วพันยาโชว์ด้วย
ครับครับโชว์ด้วยครับ
โอ้ยไอวอลแตกแล้ว
เอ้ามันก็มีหน้าต่างอยู่ไม่มีเข้าโอ้
ไม่มันติดอยู่ในนี้
บอกว่ามี
เนี่ยมันเข้าไม่ได้ เฮ้ย เอาไอ้นี่มันยิงทะลุไอวอลเลย
ยิงทะลุไอ้วอลแล้วมันรู้จุดได้ไง
เอา หาย เฮ้ย
มันเป็นพวกกันเหรอ
ไม่
มันจะเป็นพวกกันได้ไงโซโล่ เฮ้ยโอ้ย
อุ้ย
มีคนจะแอบยิงกิจครับมีคนจะแอบยิงกิจ
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยกิจอันนั้นเองวะน่ะ อันนั้นเองปะ เฮ้ย นี่นะกิจปะทะกับฟิล์ม
กิจปะทะกับแล้ว
เฮ้ย
เลยคนพวกคนนี้เขาก็กำลัง
เป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดมาก
วิ่งบวกครับอีกฝั่งนึงเขากำลังวิ่งบวก นี่ครับยิงกิจเขาแล้วครับ
โอ้โห สู้แล้ว โอ้โห
กิจเขาโดนลุมครับกิจเขาโดนลุมกิจเขาโดนลุมนะนะครับกิจเขาโดนลุมครับ
ว้าย ตายตาย
กิจเขาโดนลุมครับ
กิจตายแล้วเหรอ
ใช่
แจกครับ
เฮ้ย
เขาโดนลุม
เฮ้ยโอ้ยโอ้โห
แจกครับหนึ่งเหนือแล้วครับหนึ่งเหนือหนึ่งเหนือครับใครจะได้เพชรนะครับ
สองคนโอ้โห ปืนเนี่ยอะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ได้แจกเพชรซะหน่อยโอ้ปืนไอ้นี่อย่างแรงไอ้ฟิล์มอะ
ว่ามันเอาเนี่ย
มันใช้ M
เรื่องสอง เอาใหม่เอาใหม่สร้างใหม่
โอ้ย เป็นการต่อสู้ที่ดูเดือดมาก
เอา sniper ได้ไหมขอร้อง
โอ้
อย่างน้อยเขาก็ตายเป็นคนที่สาม
นะ sniper
เออเอา snipe เลยอะ
จะ เอ็งจะไหวอ่ะ
ไหว
หน้ามันเอาของเขาอ่ะมันใช้ของเขา
โอ้โห โคตรเหลี่ยมเลย
โคตรเหลี่ยมอะ
มันหิวเลือดแบบรัวๆ
เหลี่ยมเต๋ออะ
มันใช้ของของเขาเทน
เลยมันมาแล้ว โอ้ขนาดนี้โอ้โห
นั่น
เป็นการต่อสู้ที่เดือดเลือดพล่านมาก โอ้ยโอ้โหซิกแซกซิกแซก โอ้ยโอ้ย
เอ้า
เอา
มันเจ็บ
ขณะนี้คุณฟิล์มเขาจะทำไงครับโอ้ยยิงแล้วโอ้โหอีกคนนึงก็หนีไม่ได้คนนี้เขาชื่ออะไร ชื่ออะไรไม่รู้
ไอ้นี่เก่งว่ะ
เอฟโตเอฟโตครับเอฟโต
มันใช้ของของเขาอ่ะ